ชาวลัคนาราศีธนูเป็นช่วงที่คุณจะได้เดินทางไกล ได้ไปท่องเที่ยว ได้ไปผ่อนคลาย หรือได้ไปต่างถิ่นแดนไกลไปต่างประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตมณีพยากรณ์ดวงชะตากันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เป็นช่วงที่มีแนวโน้มหรือมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปผ่อนคลาย หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะได้ ได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ทดลอง ได้ริเริ่มได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น หรือคุณจะสรรหาอะไรใหม่ๆให้กับดวงชะตานะคะ เป็นช่วงที่คุณจะไม่ทำงานซ้ำซ้อน ไม่อยาก คือไม่หยุดนิ่ง ไม่อยู่กับที่ เป็นช่วง เป็นช่วงที่คุณเนี่ย ต้องเดินทาง มันมีโอกาสที่จะ ทำให้คุณได้แนวคิดได้ไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นให้กับเจ้าชะตาด้วยนะคะ ชาวราศีธนูช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น คุณร่าเริงแจ่มใสมากขึ้น คุณดูแลตัวเองมากขึ้น คุณรักตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม หรือต่อคนรอบข้างมากขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงเนี่ยนะคะยังโชว์มาอีกว่า เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสมีโชคจากบุตรบริวารหรือจากเด็กนะคะ เช่นชาวธนูนะคะ ท่านใดที่ไม่มีลูกเนี่ยมีโอกาสมีลูก ได้บุตรบริวารเข้ามาอยู่ใกล้ๆ หรือท่านใดที่ไม่มีสัตว์เลี้ยง มีโอกาสมีสัตว์เลี้ยงเข้ามา หรือไม่เช่นนั้นจะแปลว่าท่านมีโอกาสได้ลูกน้องบริวารใหม่ ได้ผู้ใต้บังคับบัญชาใหม่ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าชาวราศีธนู คุณจะเอาใจไปโฟกัสกับบุตรบริวาร กับลูกกับหลานมากขึ้น นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีความใกล้ชิด มีความสัมพันธ์ มีมิตรภาพที่ดีกับลูกของคุณนะคะ มีการพูดคุยกับลูกมากขึ้น กับบุตรบริวารมากขึ้น หรือเอาใจใส่ลูกบริวารมากขึ้นเป็นพิเศษ แล้วก็ในเรื่องของลูกน้อง คุณก็มีโอกาสได้ลูกน้องที่ดี ได้บริวารที่ดีเข้ามา ที่จะเข้ามาร่วมงานกันด้วย เช่นกันนะคะ แล้วก็ ดวงเนี่ยยังโชว์มาอีกว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีแนวแนวโน้มหรือมีแนวความคิดในการลงทุนอะไรบางอย่าง หรือมีแนวความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นให้กับเจ้าชะตาด้วยนะคะ เป็นช่วงที่แนวความคิดหรือทัศนคติมุมมองต่างๆของคุณจะมีการคิดไปกับการลงทุน คิดในเรื่องของการต่อยอด คิดในเรื่องของการสร้างอาชีพ คิดในเรื่องของการพัฒนาตนเองเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องการเงินการทองท่านใดที่มีรายได้มาจากการติดต่อการสื่อสาร มีรายได้ออนไลน์ หรือ หาเงินไกลถิ่นเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสทำเงินได้มากขึ้น ท่านที่ทำงานออนไลน์ก็มีโอกาสมีลูกค้าซื้อของคุณมากขึ้น หาเงินได้มากขึ้น มีช่องทางรายได้อื่นๆเข้ามามากขึ้นด้วยนะคะ หรือมีรายได้จากการติดต่อการสื่อสาร มีรายได้จากทางไกล มีรายได้จากต่างประเทศก็ได้ เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสมีเครือข่ายมากขึ้น มีคนรู้จักคุณมากขึ้น มีในเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารกับผู้คนมากหน้าหลายตามากขึ้นด้วยเช่นกัน ต่อมาในเรื่องของ ในเรื่องของบริวารเนี่ยนะคะ หรือในเรื่องของลูกเนี่ยเพิ่มเติมก็ ในเรื่องของสุขภาพของลูกเนี่ยอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆกับบุตรบริวารเกิดขึ้น หรือท่านที่มีสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงของท่านก็มีโอกาสเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพเขาให้ดีนะคะ ต่อมาในเรื่องความรักชาวราศีธนูในช่วงเดือนมิถุนายน สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังมีปากเสียงผู้ของคนรักเกิดขึ้นนะ หรือมีการ เขาเรียกว่าความคิดเห็นบางอย่างคุณกับคู่มันไม่ มันไม่ตรงกัน มันไม่ลงกัน หรือว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่อง มันสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง ทำให้คุณกับคู่ต้องมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นได้นะคะ หรือจะแปลว่าท่านใดที่ไม่มีกุศลร่วมก่อร่วมสร้างกันมากพอ ชาวราศีธนูมีโอกาสได้ยุติความสัมพันธ์ได้เลิกร้าง ได้เลิกราหย่าร้างกันในที่สุดด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าคู่ของคุณจะเจ็บป่วยนะคะ สุขภาพคู่คุณไม่ค่อยดีนะ เป็นไปในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนชาวราศีธนูท่านใดที่มีคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนให้ระวังมีปัญหากับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนกันให้ดี นะคะ มีโอกาสที่จะเจอคู่หุ้นส่วนที่ไม่ดีเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน สำหรับท่านที่โสด คนโสดต้องบอกว่าถ้าคุณคิดที่จะมีความรักในช่วงดังกล่าว คนโสดมีโอกาสเจอเพศตรงข้ามหรือเจอใครบางคนเข้ามาแล้วมันนำปัญหามาให้กับคุณนะคะ จะมีเพศตรงข้าม มีคนที่คุณคุณคุยอยู่เนี่ย มีแต่ปัญหามาให้ให้กับตัวคุณ สู้อยู่คนเดียวดีกว่านะ ในเรื่องความรักในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ถ้าคนที่อยากจะมีคู่อยากมีแฟนอยากมีคนดูแลเทคแคร์คุณเนี่ย เรียกได้ว่าถ้ามีแล้วเนี่ยมันจะมีความเดือดร้อนมีแต่ปัญหามาให้ เพราะฉะนั้นอยู่คนเดียวจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ย มันมีโอกาสยังมีโอกาสที่จะเจอรักที่ไม่จริง เจอใครบางคนเข้ามาแล้วมัน เขาไม่ได้คุยกับเราเพียงคนเดียว เขาไม่ได้คบหาเรา เขาคบเราเผื่อเลือกอย่างนี้ด้วยเช่นกันในเรื่องความรักนะคะ เพราะฉะนั้นต้องไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะ ให้ใครบางคนเข้ามาในชีวิตละกันนะสำหรับชาวธนู ต่อมาเรื่องการเงินการทองเนี่ยต้องบอกว่าชาวธนูเนี่ย การเงินเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าคุณจะมีลาภผลเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารมีรายได้ในช่องทางดังกล่าว แต่อีกมุมนึงเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ เสียไปกับการดูแลรักษาสุขภาพตนเอง เสียไปกับการซื้อยาหรือหาหมอด้วยนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าเงินอาจจะเก็บไว้ไม่อยู่มีเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะคะ มันจะมีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดเวลานะคะ ชาวราศีธนูท่านใดที่มีรายจ่ายที่จำเป็นก็ให้มันจ่ายไปซะ มันจะแก้เคล็ดดวงชะตานะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าชาวธนูมีโอกาสมีลาภผลบางอย่างในเรื่องของสิ่งเสียหาย มีลาภผลบางอย่างจากความเป็นความตาย ของผู้อื่นก็ได้นะคะ หรือของคนใกล้ตัวก็ได้ดวงมันโชว์มาในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยต้องบอกว่า อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนไม่เห็นด้วยกับคุณ คุณอาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่บางคนมองไม่ดีนะคะ เช่นเจ้านาย อาจจะมองคุณในแง่ลบๆ มองคุณไม่ดีเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของตรงนี้ แล้วก็ดวงยังโชว์มาอีกว่า ชาวธนูนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ เป็นช่วงที่ในเรื่องของสุขภาพหลักๆนี่ชาวธนูก็ต้องระวังเกี่ยวกับ ระบบประสาท ระบบสมองนะคะ ให้ดี แล้วก็ ให้ระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดอย่าใช้สายตาเยอะนะคะ แล้วก็ดวงชะตายังโชว์มาอีกว่าชาวธนูเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะ เขาเรียกว่าพูดแรงเกินไป ในเรื่องของคำพูดคำจาก็ให้ระมัดระวังมีโอกาสพูดจาแบบพูดตรงพูดแรงทำให้ไปกระทบต่ออีกฝ่ายที่เขาฟังเราอาจจะทำให้คนคนนั้นแอนตี้เราได้ไม่ชอบเราได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ต้องระมัดระวังในคำพูดถ้าก็ต้องบอกว่าชาวธนูเนี่ย ในเรื่องของสัญญา สำคัญสำคัญ หรือเงื่อนไขอะไรบางอย่างมันมีโอกาสคลาดเคลื่อนได้เช่นถ้าคุณตกลง หรือคุณนัดใครไว้มันมีโอกาสที่จะไม่เป็นไปตามนัดผิดเวลาคลาดเคลื่อนได้หรือสัญญานิติกรรมอะไรบางอย่างที่แบบที่มันเป็นสัญญาเนี่ยไม่ว่าสัญญาการสร้างบ้านซื้อขายสัญญาอะไรก็ตามเนี่ยมันมีโอกาสเขียนผิดเซ็นผิดมีโอกาสมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารบางอย่างเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะก็สำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงก็สามารถแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ Nunyuwadee ได้วันนี้ขอบคุณค่ะ